เราได้ทำการขุดเหมืองอยู่นานมากได้แร่กลับมาอย่างเยอะเลย จากนั้นเราก็เอาแร่ที่ได้ที่อยู่ในตัวเราเนี่ยไปใส่ลังให้เรียบร้อย และก็ทำการขนย้ายวิลเลจเจอร์เข้าฟาร์มเหล็กทั้งห้าฟาร์มที่เหลือที่เรายังไม่ได้ขนย้าย สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่กันใน Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด ในเวอร์ชัน Bedrock Edition วันนี้เราจะมาสร้างฟาร์ม monster โอ้ยลิ้นพัน เราวางแผนว่าเราจะไปตีมังกร แต่ไปตีมังกรเราก็ต้องมีแบบพวกเขาเรียกว่าอะไรอะ พวก gunpowder อะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ เราก็เลยต้องไปทำฟาร์ม monster กันก่อน เพราะว่าไปตีมังกรก็ต้องมี firework rocket ใช่ไหมล่ะ อ่า แบบพอไปบุก End City ก็ไปหาปีก แล้วก็ได้ปีกอันนึงก็บินเลย บินหาไปเรื่อยเลย เป้าหมายของเราก็คือมีปีกทั้งหมดห้าอัน โอ้โห เยอะไปไหมเนี่ย ก็คืออยากได้ประมาณห้าอันแหละ เออกำลังพอดี ก็เยอะไปอยู่ดีอะ แต่ว่าเพื่อความแบบเพื่อความมั่งคั่งในชีวิตและทรัพย์สินก็ต้องลงทุนหน่อย อาจจะทำคลิปแบบบุก End City ประมาณหนึ่งชั่วโมง โอ้ย อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้ง แต่ก็ไม่แน่ คือเราวางแผนไว้ว่าจะมีสามคลิป ก็คือคลิปแรกจะเป็นคลิปบุกปราสาทเนเธอร์ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับการผจญภัยเนเธอร์ ส่วนคลิปที่สองก็คือการฆ่ามังกร คลิปที่สามก็คือการผจญภัยใน End City อันนี้ก็คือแผนที่เราวางไว้ ใน อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม บอกเลยว่าจะเป็นอะไรที่สุดยอดแน่นอน อันนี้คือการ spoil งานแล้ว spoil งานแล้วเดี๋ยว บอกนี้แหละ หาง่ายสุดแล้วก็สวยมากๆ อย่างที่เราต้องใช้ต่อไปก็คือธนู ธนูนี่เราจะเอาไปทำเป็น dispenser เราจะใช้ dispenser ประมาณที่เราคำนวณมานะ หก สี่ ยี่สิบสี่ ใช้ dispenser ประมาณ ยี่สิบสี่ ตัว แล้วก็เพิ่มอีกสี่ตัวเป็นระบบกระพริบก็เป็นประมาณ ยี่สิบแปด ตัวที่เราต้องการใช้ โอ้โห ก็ถือว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ ก็พอหาได้อยู่ ถ้าไม่มีฟาร์มตกปลาช่วยก็น่าจะเป็นอะไรที่ยากอะน่าจะต้องทำระบบอื่นเลยอะ แต่นี้เรามีฟาร์มตกปลาไง เออ ก็เป็นอะไรที่ดี วัวเยอะมาก โอ้โห เราให้อาหารทุกวันไงมันเลยเยอะ เดี๋ยวต้องมาฟาร์มหนังสัตว์ซะหน่อยละ เพราะว่าหนังสัตว์เป็นอะไรที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งเลย เราจะเอาหนังสัตว์ไปทำ item frame เป็นอะไรที่จำเป็นมากๆ เพราะว่าเพื่อความสวยงามไง เช่นฟาร์มไก่ ฟาร์มไข่ไก่อย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวดูสิ ก็ได้เยอะแล้วนะ นี่เราจะเอาแบบ item frame แปะทุกฟาร์มเลยว่าตรงนี้เป็นฟาร์มอะไร กล่องนี้คือกล่องอะไร เพื่อความสวยงาม อย่างแรกเราต้องมา disenchant ธนูกันก่อน เพราะมันเสียดายเลเวลก็เลยต้องทำแบบนี้ ไม่งั้นเลเวลเราไม่มีแน่ เอา disenchant ก่อนครับ แน่นอนว่าธนูที่มันใกล้พังแล้วเนี่ย สามารถใช้ craft dispenser ได้ปกติเลย ไม่มีปัญหาอะไรเลย จากการ craft dispenser มาเทียตัวเลย ระบบที่เราจะใช้เนี่ยก็คือการใช้น้ำ combo คู่กับ observer ระบบมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยเผื่อใครไม่เข้าใจ เราจะจ่ายกระแสไฟโดยการเหยียบที่แผ่นเหยียบนี้ปุ๊บ อ่าเหยียบเลย อ่า เสร็จปุ๊บ กระแสไฟมันก็จะวิ่งแล้วน้ำก็จะถูกส่งเป็นแบบบล็อกๆอย่างเงี้ย เออ ก็คือจะมีจังหวะให้ monster เกิด แล้วก็ใช้น้ำพัดพาลงไปจุดฆ่าอะไรประมาณเนี้ย เออ ก็เป็นอะไรที่ใช้ได้นะ บล็อกที่เราจะใช้ก่อสร้างเนี่ยจะเป็น sandstone slab แล้วก็ deepslate มีคนบอกว่าเราเสกของหรือเปล่า <laughs> เออ ขอตอบตรงนี้เลยนะว่า ตอนเราดูคนอื่นเล่น Minecraft อะเราก็คิดว่าเขาโกงเหมือนกันนะ พอเราลองมาเล่นเองของเราก็แบบ เออ ก็เท่าๆเขามันก็แบบ มันก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นนี่นา แล้วลองสังเกตสิ่งก่อสร้างที่เราสร้างอะคือแบบของเหลือล้วนๆ คือแบบเช่น deepslate อย่างเงี้ย ของเหลือจากการขุดเหมืองล้วนๆ เราใช้บ่อยมากเลย แล้วก็มีเทอราคอตต้าที่เราทำบ้านอะทำบ้าน อี พี แรกอะแล้วก็เอามาสร้างโกดังอะไรประมาณเนี้ย ก็คือแบบของเหลือทั้งนั้นอะฟาร์มเหล็กยังใช้ deepslate เลยของเหลือ และถ้าสังเกตดีๆเนี่ยของเราก็ไม่ได้ full แบบ full แบบเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะ บอกตรงๆตอนนี้ไม้สักล็อกยังไม่ค่อยจะมีใช้เลย กลับเข้ามาในเรื่องของการสร้าง mob farm กันต่อ ตอนนี้เราจะไปสร้าง mob farm ตรงฟาร์มเหล็กกัน ฟาร์มเหล็กหกฟาร์มแต่ใช้งานได้แค่เทียสองฟาร์ม อันนี้คืออะไร อันนี้คือจุดที่เรามา เอ เอฟ เค เอาเหล็ก ก็ต้องรื้อทิ้งก่อน รื้อทิ้งเลย ตรงฟาร์มเหล็กเราได้ติดตั้งเป็นสายล่อฟ้าเพื่อป้องกันวิลเลเจอร์กลายเป็นแม่มด มันมีกรณีหนึ่งไงที่วิลเลเจอร์เคยกลายเป็นแม่มดเงี้ยเจ็บใจมาก มันเป็นฟาร์มที่ค่อนข้างที่จะใหญ่อะ อี พี เดียวคงไม่เสร็จหรอก อาจจะต้องสอง อี พี หรือไม่ก็สาม เอาสูงประมาณนี้ก็ได้ โอเค ลงเลยไหม ลงเลยก็ได้ เออ ทำอีกชั้นหนึ่ง มาที่บ้านพักสำหรับการก่อสร้างฟาร์มเหล็ก ในนี้มีของแน่นอน เราต้องการถังน้ำ เดี๋ยวนะ ทางเข้าแบบนี้ เออ เป็นทางเข้าที่เราชอบมากๆ นี่ถังน้ำ โอเค เอาอะไรไปอีกไหม ต้องการอะไรอีกไหม เหล็กนิดหน่อย ไม่เอาหรอก ไปเถอะ เดี๋ยว ตอนแรกกะจะเอาเหล็กไปคราฟถังน้ำไง แต่ตอนนี้อย่าพึ่งเลย ยังไม่จำเป็นขนาดนั้น ต่อขึ้นมาเลยทางขึ้นเราน่าจะใช้เป็นบันไดลิงอ่ะ เพราะว่าเรายังไม่มี soul sand ยังไม่เจอ biome soul sand เลยใน Nether อ่ะ ก็คือแบบไม่มี soul sand ใช้เศร้าหน่อย วางน้ำเป็นทางขึ้นทางลงชั่วคราว แล้วก็จากการปูแผ่นฟอร์มกว้างๆหน่อย เราใช้พื้นที่ประมาณสี่คูณสี่ เว้นไว้ทำจุดฆ่าด้วย จุดฆ่าเราจะใช้เป็นระบบเดิมเลย ระบบที่คลาสสิกสุดๆ คือการใช้ trident combo คู่กับ piston แล้วก็ observer เป็นการฆ่าที่โหดเหี้ยมอำมหิตมากๆ Minecraft มันคือเกมโหดร้ายนี่เอง กูพูดกี่รอบแล้ววะคำเนี้ย จัดการต่อบล็อกไปเลยแปดบล็อก แบบนี้ อ่า แล้วก็ขึ้น เดี๋ยวเข้ามาดูที่หลังว่าต้องต่อกี่บล็อก อาจจะไม่ถึงเจ็ดบล็อกหรอก คำนวณและใช้ห้าบล็อกกำลังพอดีเลยในฟาร์มแห่งเนี้ย โอเค ปูบล็อกปิดเลย ต่อไปก็ทำการปูน้ำไหลเลย น้ำไหลใหญ่ เรียกอย่างนี้แล้วกัน เรียกง่ายดี ปูไปประมาณสามชั้น แปด เจ็ด เจ็ด ประมาณนี้เลยคำนวณไว้แล้ว ของหมดอีกแล้วโอ้โห deepslate ที่เรามีก็แบบ เริ่มร่อยหรอแล้ว มันยังอยู่ในเหมืองอยู่ แต่ในโกดังคือแบบแทบไม่เหลือแล้ว ลงไปที่เหมืองเลย คือจะบอกว่าเหมืองเนี่ยเราขุดไปเยอะมาก มันไม่มีทางที่ deepslate จะหมดหรอก ไป ลง อุ๊ย เออ เห็นไหม ก็ยังมีอยู่นี่นา ก็ยังมีอยู่ อุ้ย เต็ม บอกแล้วมันไม่มีทางหมดหรอก เราขุดเหมืองไว้อย่างเยอะเลย เราขุดเหมืองหลังไมค์ด้วยไง บางคนอาจจะคิดว่าเราโกงเราเสกแร่มาหา แต่หลังไมค์นี่หารู้ไหมว่า นั่งขุดจนไม่ได้หลับไม่ได้นอน นอนก่อนเปลี่ยนให้เป็นตอนกลางวัน มาสร้างกันต่อเลย ต่อบล็อกกันต่อเลย สำหรับทางน้ำไหลเนี่ย เราจะใช้ประมาณ เจ็ดเจ็ดแปด สามแผ่น ม็อบฟาร์มแห่งนี้เป็นม็อบฟาร์มที่ใหญ่มาก โอ้โห จัดการปิดขอบให้เรียบร้อยเลย ต่อบล็อกขึ้นมาถึงสูง สูงแบบไม่สูงมาก แล้วก็นับสอง สาม อ่ะ สี่ โอเค สี่ใช่ไหมเออ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค เสร็จแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ้ย เออ ห้า หก เจ็ด โอเค ต่อไปก็จัดการปูให้มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลย โอเค เสร็จแล้ว ต่อไปก็ปูกำแพงด้วย อย่าลืมเลย จัดการวาง dispenser แบบนี้เหรอ ต้องวางตรง observer ก่อนสิ ต่อบล็อกมาก่อน แบบนี้ อ่ะ แล้วก็จัดการวาง observer แบบนี้ โอเค ต่อไปก็ dispenser มาเลย โอเค iron golem เกิด โอ้โห ระยะประมาณนี้ก็ถึงนะเนี่ย ต่อบล็อกก่อน แบบนี้เป็นกำแพงอย่างน้อยสองชั้น โอเค จากนั้นก็ปูเป็น slab ปิดเลย เราใช้เป็น slab เพราะว่า slab เนี่ย monster ไม่สามารถเกิดได้ เป็นอะไรที่ดีมาก เราไม่อยากจะปักท็อต เพราะปักท็อตมันจะทำให้สว่าง และมันจะเกิดอาการที่แบบ monster ไม่เกิด ต่อบล็อกเว้นมาสองบล็อก แบบนี้ โอเค จากนั้นก็ขุดทิ้งเลย แล้วก็ทำแบบเดิมเลย แบบแผ่นแรก โอเค เสร็จแล้ว ทำแบบนี้ให้ครบสี่แผ่นหกชั้น โอเค ไป จัดไป โอเค มันก็จะเป็นสี่แผ่นแบบนี้ แต่ก่อนอื่นก็นี่ก็ดึกมากแล้วสินะ จากการลงไป ปึ๊บ อ่ะ ออกมาไม่ลง อ๋อ <laughs> ผิดทาง ปิดรู โอเค เอฟ เค ไป นอน ขายอะไรนาย อุ๊ย มี glowstone กับ slime ball เอิ่ม อยากซื้อ slime ball อยู่หรอก แต่ว่า จากการเอา deepslate มาก่อสร้างเพิ่ม ไหน อุ้ย เต็ม โอ้โห เพื่อนเพียบเลย ซอมบี้วิลเลจเจอร์ทั้งนั้น มา เรามีดาบ เดี๋ยว โอ้ ข้างหลังไม่มี creeper โอเค นะ เทียตัวเลย มา โอ้ย โอ้ เออ มา มา เออ แตกหมด เป็นรูปแบบที่เรามั่นใจว่าจะทำให้เราร่ำรวยแน่นอน เพราะของที่ได้จาก monster เนี่ยเราต้องการมากๆ เสร็จแล้วกับแผ่นที่กว้างใหญ่ เพื่อนเต็มเลยตอนนี้ เกลตันก่อนเลย นุ้ยดาบติดไฟไม่มีประโยชน์เลย ต่อไปก็เหลือในเรื่องของจุดค่า แล้วก็ระบบกระพริบ ครับ redstone torch มาเยอะๆเลย มันจำเป็นต้องใช้อย่างมาก จัดมาเลย redstone repeater จำนวนหนึ่ง โห อย่างเปลืองเลยครับทีหนึ่ง มาที่ฟาร์มซอมบี้น้ำ เอา trident ไปสักหนึ่งอันก็พอแล้ว เอาเป็นอันไหนดี อันนี้แล้วกัน ใกล้พังแล้ว trident ที่ใกล้พังเราสามารถใช้ได้ถาวรเลยไม่มีปัญหาอะไรเลย เราจะเก็บอันดีๆไว้ใช้ เหมือนเดิมเลยเนาะ ระบบแบบเดิมๆเลยไม่มีอะไรมาก ทำแบบนี้มาสามฟาร์มแล้ว ฟาร์มนี้ฟาร์มที่สาม นี่โอเควัดก่อน อ๋อ ประมาณนี้อ่ะ จึ๊บ แบบนี้เลย แบบเดิมๆไม่มีอะไรเลย แล้วก็ observer หันหน้าแบบนี้ เดี๋ยวนะ แบบไหนนะ เออ เดี๋ยวก่อน จากการทำแบบนี้ปุ๊บ ปุ๊บ แบบนี้ อ่า ไปเรื่อยเลย เป็นระบบที่ดีที่สุดแล้ว เราแนะนำเลย โอเค เสร็จแล้ว รอบนี้ เออ แล้วก็จากการวางคันโยกตรงนี้ อ่ะ เป็นการเปิดปิดการใช้งาน โอเค แต่ก่อนอื่นลงก่อน ทำการปา trident ลงไปเลย โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Tm thai gamer ด้วย สำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวปิดกระจกให้ดูปิดท้ายเนาะ